ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะนำเสนอเมนู นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวอกไก่ตุ๋นนั่นเองนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะส่วนประกอบของกบมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คืออกไก่นะคะ อกไก่กบใช้ครึ่งอก <laughs> หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม อันนี้ผงพะโล้นะคะ แล้วก็เครื่องยาจีนเนาะ แล้วก็คนอหนึ่งก้อน อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลกรวดเนาะ ก็ซอสก็ซีอิ๊ว ฝาเขียวซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย อันนี้ก็เป็นส่วน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใส่ตอนเสร็จเนาะ มีกระเทียมเจียว พริกไทยป่น กบไม่มีผักเนาะ กบก็จะใช้ ต้นคะน้านะคะ ใบของใบและก้านนะคะ เป็นผักเนาะ ผักชี กบก็จะใช้เส้นนี้นะคะ บะหมี่เหลืองนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่คนอหนึ่งก้อน เครื่องปรุงยาจีนของเรา ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลกรวด เห็ดหอม ผงพะโล้ค่ะ นี้ก็จะปรุงด้วยฝาเขียว หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน น้ำมันหอย หนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆ อนุญาตคนนะคะ คือ กบก็ทำปกติกบจะทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพวก เนื้อนะคะเพื่อนๆเนื้อแล้วก็หมูนะคะ เป็นมันๆนะคะ แต่ครั้งนี้คือกบก็ห่างหายจากการทำก๋วยเตี๋ยวให้สามีทานนานแล้วเนาะแล้วทีนี้กบก็ได้ไป search นะคะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอกไก่เนี่ยจะไม่อ้วนนะคะ ถ้าเราทานปริมาณที่พอดีเนาะ กบก็เลยนึกเมนูนี้ให้แบบว่าทานอาหารแบบสลัด ทุกวันหรืออาหารที่แบบว่าผักทุกวันเนี่ยก็อาจจะจำเจนะคะกบก็เลยไป search นะคะ อย่างที่บอกเขาบอกว่าเมนูนี้ดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะกบก็เลย จัดเมนูนี้ให้สามีเลยค่ะวันนี้ ชูบ กบก็จะเอาอกไก่ของกบลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้กบได้ทำการ ต้มน้ำนะคะ ที่จะลวกเส้นนะคะเพื่อนๆ โอ้เส้นอันนี้ดีจังเลยไม่ค่อยมีแป้ง สองก้อนก็ดูจะเยอะเกินไปนะคะกบจะเอาก้อนครึ่งเนาะ ดูเหมือนจะเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ คลี่เส้น โอเค แล้วก็จะใส่กระชอนแล้วกันเนาะ โอ้ยอ่ะ ดูเหมือนจะน้อยอีกแก <laughs> ใครกันแน่ที่หิวเนี่ยกบนี่แหละ อ่ะสองก้อนเลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆโอเคแล้วเราไปทำการล้างน้ำนะคะ กบจะขอ ใส่ ลืมนะคะเพื่อนๆซีอิ๊วดำสักนิดนึงนะคะเติมสีนิดนึง ลืมค่ะ จริงๆมันก็เข้มอยู่แล้วเนาะแต่กบอยากใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงอะค่ะเพื่อนๆ โอเคเรากลับมาที่นี่กันที่เส้นกัน ปิดฝา กระเด็นเลยค่ะ เอาให้แบบว่าพอดีพอดีเนาะ ให้นุ่มๆนะคะเพื่อนๆขอดูหน่อยสิ ชิมเลยแล้วกันนะคะ อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะกบว่าได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ชุบ ใส่น้ำมันสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมเจียวสักนิดนึงให้หอมๆ โอเคค่ะ มาลวกผักกันนะคะเพื่อนๆ กบก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ใส่เกลือ ก็ได้ทำการเตรียมน้ำเย็นเอาไว้นะคะ ถ้ากบลวกเสร็จแล้วกบก็จะตักใส่กะละมังน้ำเย็นนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปเลย จะได้กรอบๆเนาะ ฝั่งทางนู้นก็เดือดปุดๆๆเลยค่ะ
What's for lunch, baby?
ก๋วยเตี๋ยวอกไก่ตุ๋นค่ะ เหงื่อเอาสามีก็ไปวิ่งมานะคะ อย่างที่กบบอกนะ เขาก็ไปออกกำลังกายของเขา เขาก็ยังคง อ๋อ เขาลดลงมากบ คืออย่างที่กบบอกไปนะคะว่าบางครั้งน้ำหนัก ตอนนี้น้ำหนักของสามีของกบนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ คลิปก่อนนู้นน่ะเขาลดไป3กิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นอยู่แบบนี้ค่ะ แต่เมื่อเช้าชั่งมา น้ำหนักลงไป5กิโล ดีใจมาก แต่ไม่รู้นะคะ ว่า5กิโลนี้มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ กบก็ ไม่เป็นไร ทำไป ก็ได้แบบได้ออกกำลังกายด้วย แบบลดพุง ก็ดีสำหรับเขานะคะเพื่อนๆ แต่กบไม่ดีสำหรับกบ <laughs> โอเค อย่านอกเรื่อง สามีมาทีไรกบนอกเรื่องทุกที กบก็จะลวกให้เขาแบบว่านิ่มๆสักนิดนึงนะได้ที่แล้วนะคะ ก็จะ กบก็ใช้น้ำก๊อกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่นะคะ อย่างที่บอกเนาะ อเมริกานะคะก็จะมีก๊อกน้ำร้อนแล้วก็ก๊อกน้ำเย็นเนาะ น้ำเย็นก็คือเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ เย็นจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวรอ อกไก่ของเราตุ๋นเสร็จแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋าค่ะ เรามา เสิร์ฟกันเลยนะคะ กบก็จะหยิบเนื้อไก่ อกไก่ของกบออกมาหั่น ชุบ เปื่อยแล้วแหละแต่ว่า แบบนี้เลยเนาะทำง่ายๆ เปื่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเว้ยร้อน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  ขออนุญาตใช้มือด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อ ความรวดเร็ว กบล้างมือแล้วนะ อันนี้ของสามีนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่ ผักใส่ ร้อนนะคะ ลองทาน นี่ ทำแบบง่ายๆรวดเร็วรวดเร็ว นะคะเพื่อนๆที่เราไปที่ชามเลยก็ได้ร้อน อันนี้เห็ดหอมนะเพื่อนๆร้อน ทำไปด้วยตกแต่งไปด้วยนะคะ <laughs> นี่ ไม่อ้วนด้วยนะถ้าเราทานเส้นไม่เยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเบาไฟสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ้า ก็จะใส่ ผักชี นิดหน่อยเดี๋ยวบังไก่นะ <laughs> ยังไม่สวยงามนะ ก็ยังจะคงความสวยงามอยู่นะคะ ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ สุดท้ายก็คือ pepper กบเคยอันนี้แหละเดี๋ยวมันจะไม่สวย ก็ยังคงความสวยงามอยู่ค่ะ รูป เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆบะหมี่อกไก่ตุ๋นนะคะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ชามของสามีนะคะเป็นยังไงบ้างคะที่รักน่ากินไหม
แถมไก่อันนั้นก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ อกได้อยู่อกไก่ไม่เป็นไรนะคะกินได้โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะไปทานด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพค่ะไปเล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ย <laughs> กลับมากลับมากลับมา โอเคค่ะรักเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ